โรงเรียนบางระจันวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรี อ่างทอง ได้เห็นความสำคัญของกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่พัฒนากระบวนการคิด วิเคราะห์สร้างสรรค์ โดยนำความรู้จากการเรียนรู้ในห้องเรียน แปด กลุ่มสาระมาบูรณาการในการผลิตนวัตกรรมที่นักเรียนพบเห็นในชีวิตประจำวันนำมาต่อยอดในการแก้ปัญหาของโรงเรียนและชุมชน ซึ่งกระบวนการจัดการเรียนการสอนในลักษณะนี้เหมาะสมกับในการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับนักเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักสูตรการเรียนการสอนในอนาคตจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลง โดยยึดหลักสูตรฐานสมรรถนะในอนาคตข้างหน้า ด้วยเหตุนี้โรงเรียนบางระจันวิทยาได้รับการพัฒนาความรู้โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษาในการให้ความรู้แก่คุณครู โรงเรียนก็นำความรู้ของครูที่ได้รับความรู้มานั้นเป็นแกนนำมาพัฒนาต่อยอด โดยโรงเรียนก็ได้มอบหมายให้รองผู้อำนวยการโรงเรียนขับเคลื่อนร่วมกันกับคุณครูแกนนำที่ได้ไปได้รับการอบรมมา เพราะฉะนั้นความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้ในกระบวนการที่เกิดขึ้นในการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมจะสำเร็จได้ก็ต้องฝากความหวังไว้กับทีมงานและคุณครูทุกท่าน สวัสดีครับ
โครงการออกแบบการเรียนรู้เพื่อการชุมชนร่วมกับกสศหรือกองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษา กองทุนนี้เป็นกองทุนที่ดีก็คือหนึ่งมันบูรณาการเกี่ยวกับชุมชน โดยการมีส่วนร่วมของนักเรียนชุมชน แล้วก็ครู อีกส่วนหนึ่งยังช่วยให้นักเรียนได้มีการพัฒนาขึ้น และต่อยอดนำไปสู่ชุมชนนั่นเอง นวัตกรรมนี้มันเป็นแนวทางในการพัฒนานักเรียนส่วนหนึ่งที่ได้โอกาสทางการศึกษา ส่วนที่สองก็คือได้พัฒนาเด็กเก่งให้เก่งยิ่งขึ้น ส่วนที่สามก็คือปรับสมดุลหรือปรับความเสมอภาคระหว่างเด็กเก่งกับเด็กอ่อนให้สามารถเรียนรู้ร่วมกันได้ครับขอบคุณครับ
การจัดการเรียนการสอนโดยเน้นนวัตกรรมชุมชนนะคะเป็นแนวทางที่ดีนะคะเพราะว่านักเรียนจะได้ มีทักษะในกระบวนการคิดนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนั้นเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ นวัตกรรมจึงมีผลอย่างยิ่งนะคะในการพัฒนานะคะ ถ้านักเรียนได้ใช้กระบวนการนี้นะคะ เข้ามาแก้ปัญหา มันจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดของชุมชน นะคะ โรงเรียนจึงมีการสนับสนุนให้นักเรียนสร้างนวัตกรรมนะคะ เพื่อไปพัฒนาชุมชนตามกระบวนการของ โอ อี ซี ดี หก ขั้นตอนนะคะ และนักเรียนจะได้พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อไปสู่การทดสอบพิซซ่าได้ด้วยค่ะ
ในฐานะที่เป็นครูแกนนำนะครับ ผมได้กลับมาต่อยอดกับทีมงานนะครับ ในการที่จะกลับคัดเลือกนักเรียนชั้นม สอง ที่จะมา ทำการออกแบบการเรียนรู้โดยใช้โครงงานนวัตกรรมของชุมชนในครั้งนี้นะครับ ในนักเรียนชั้นม สอง จำนวน สองร้อยสอง คนเนี่ยเราได้ทำการคัดเลือกมาจำนวน แปดสิบหก คน เพื่อนำมาเข้ากระบวนการ หก ขั้นตอนของ โอ อี ซี ดี นะครับ ซึ่งโรงเรียนบางระจันวิทยาของเราในครั้งนี้ได้มีการ ทำได้ สาม กระบวนการนะครับ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ การประเมินทักษะการคิดของผู้เรียนนะครับ เราได้นำนักเรียน ชั้นม สองทับหนึ่ง กับ สองทับสอง จำนวน สอง ห้องนะครับ จาก สี่ ห้องเนี่ย เราได้ นำมาประเมินโดยใช้ ข้อสอบแบบ อี พี โอ ซี นะครับ ก็คือ แบ่งเป็น Divergent นะครับ ก็คือการทดสอบจินตนาการของนักเรียน และ Convergent เป็นการทดสอบแบบการให้เหตุผลของนักเรียน ซึ่งเราจะนำผล การทดสอบอันนี้เก็บไว้เป็นข้อมูลในการที่จะไปต่อยอดในกระบวนการถัดไปนะครับ
ชื่อว่าเครื่องเล่นในอนาคต จะมีแมงกะพรุนในอนาคต แล้วตัวนี้ก็จะเป็นจรวดในอนาคต
นี่คือบ้านในฝันของฉันค่ะ อันนี้คือปีกนะคะ ปีกที่สามารถบินได้ค่ะ สามารถไปประเทศไหนก็ได้นะคะ แล้วก็มี
ส่วนในขั้นตอนที่สองนะครับ เป็น การคิดประเด็นการเรียนรู้จากแรงบันดาลใจนะครับ ซึ่งนักเรียนของเรานะครับ ทั้งสองห้องมีความน่ารักมาก ก็คือเราได้ทำการสำรวจชุมชนเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ หรือหาสิ่งที่เรียนชอบ ในการที่นักเรียนได้ออกแบบแนวคิดหรือไปสำรวจชุมชนเนี่ยพบว่าในชุมชนของเราโดยเฉพาะในโรงเรียนของเราซึ่งเป็นสิ่งใกล้ตัวที่สุดเนี่ยนักเรียนเกิดความสนใจในการแก้ปัญหาในหลาย ๆ เรื่องนะครับ และเมื่อเกิดปัญหาในโรงเรียน นักเรียนของเราเนี่ยได้มีการคิดนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่จะเอามาแก้ปัญหา และเสริมให้มันสามารถที่จะทำให้แก้ปัญหาในจุดที่ยังบกพร่องอยู่ได้หลายประการนะครับ
โคมไฟจากขวดน้ำพลาสติก ข้อเท็จจริง ลดปริมาณขยะ สร้างสรรค์ เพิ่มมูลค่าให้กับขวด ประเด็นการเรียนรู้ การต่อสายไฟเพื่อทำโคมไฟ วิธีการทำโคมไฟ โครงสร้างโคมไฟ ข้อเท็จจริงหนึ่งมูลสองการความก่อกวน ประเด็นที่ต้องการเรียนรู้ พฤติกรรมของนก นกกลัว ลักษณะของการ
หลังจากที่นักเรียนหาสิ่งที่ชอบและสนใจนะครับ ซึ่งเป็นที่น่าประทับใจมากเลยครับว่านักเรียนชั้นม สอง ของเราจำนวน แปดสิบหก คนเนี่ยได้คิดค้นหัวข้อในการสร้างนวัตกรรมได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า หัวข้อนะครับ ดังนั้นเราจึงนำ ยี่สิบห้า หัวข้อนี้นำมาวางแผนในการที่จะนำไปบูรณาการในการเขียนแผนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆนะครับ ซึ่งการเขียนแผนของเราเนี่ย ผมในฐานะที่เป็นครูแกนนำนะครับ ก็ได้ประสานกับกลุ่มสาระโดยเฉพาะหัวหน้ากลุ่มสาระต่างๆเนี่ยได้มาประชุมพูดคุยหารือกันว่าเราจะมีแนวทางในการที่จะไปสู่เป้าหมายเดียวกันได้อย่างไร ก็คือการจัดการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนประสบผลสำเร็จ แล้วก็บรรลุเป้าหมายตามที่เราต้องการนะครับ ก็คือการออกแบบการเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรม และนวัตกรรมที่ได้นี้เราจะนำไปสู่ชุมชนได้อย่างไร ซึ่งในการที่เราได้ประชุมกันนะครับ เราได้มีการพูดคุยในหัวข้อประเด็นในที่สำคัญนะครับ แล้วก็มีการออกแบบการเขียนแผนแบบ backward design นะครับ และที่สำคัญนะครับ ในการจัดการเรียนรู้ของแต่ละกลุ่มสาระนะครับ เราได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือเราจะไม่ให้นักเรียนหลงทางในการเรียนรู้ เมื่อนักเรียนไม่หลงทางในการเรียนรู้ จะพบว่าการจัดการเรียนรู้จะตรงสู่เป้าหมายได้รวดเร็วนะครับ และประสบผลสำเร็จได้อย่างน่าภาคภูมิใจนะครับ